สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม อันนี้ก็ พาเด็กๆเดินไป หาหญ้ากินนะครับ นี่มันนี่อุ้ยมันนี่พยายามปีนคันนานะ ดูนะแม่ ปีนไหวไหม อ๋อ ลงนี่ว่าอุ้ยไม่ไหว ส่วนพี่มากมีก็ กินหญ้าไปเรื่อยนะ ครับเดี๋ยวเขาจะให้เขากินฝั่งนี้นะครับ แถว คันนาตามนานี่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ปีนขึ้นมาแล้ว <laughs> วิติดพุง ไปได้ไหมลูก พี่มากมีให้กำลังใจเฮ้ย สู้ๆนะมันนี่ หนึ่งสองอึบอึบอึบ อึบ ออกมาผจญภัยนะ โบก็เล่นฝุ่นต่อนะครับ <laughs> มาบีตกคันนาแล้ว โอ้ พอมาถึง ตรงนี้ก็เริ่มมีหญ้ากินนะครับเล็มหญ้า กินหญ้าตามคันนา นะครับ ยายนี่ไม่ค่อยกินนะยายสงสัยอิ่มหรือเปล่า นี่มันนี่กับพี่มากมี กินหญ้าเก่งมากนะครับ มันนี่ลงมาทำไมลูก นี่ครับ <laughs> อ้าว เบิร์น เขาก็พา ลูกๆหลานๆเขาไปหาของกินนะแม่ นี่ พอจะถึงที่กินเขาก็จะเริ่มกินครับอย่างตรงนี้ นี่เขียวๆอย่างนี้เขาก็กินแล้ว นะครับ มันนี่ก็กินด้วย ส่วนยายสร้อยนี่เดินอย่างเดียวยายสร้อยนี่เฮ้ย จ่าฝูง <laughs> ยายสร้อยจ่าฝูงนี่ชอบเดิน นะครับ กินอะไรยายไส้ มันเด็กๆ เด็กก็หาหญ้ากินสบายใจเลยนะครับ โบเจอที่กินแล้ว ยายสร้อย ยายสร้อยทาแป้งอย่างเดียว นะครับ เด็กๆ มันนี่เดินแคทวอล์กเหรอลูก เอ้ย <laughs> ลงไปแล้ว นะ จะต้อนไปนู่นนะครับ วิ่งมาหาใครหาพ่อป่ะ ฮะ มีอะไรมาบอก มีอะไรมาบอกพ่อลูก นะ ก็มาถึง นะครับที่เป้าหมายนะครับที่เขาจะมากินหญ้า เขาก็จะเริ่มกินนะครับนะ นี่ แต่ FC ถ้าใดอยากจะมาเลี้ยงนะมาสัมผัสบรรยากาศนะฮะ ก็เรียนเชิญได้นะครับผม เราจะพา FC ไปเลี้ยงช้างนะครับ นี่ ส่วนอาบูมองเห็นแต่ นาข้าวเขา ไปหานาข้าวเขาอย่างเดียว นะครับ เด็กทางนี้ ส่วนเด็กๆเขาก็กินนะ ไอ้นู่นภาษาเขา นะครับ นี่ <laughs> วันนี้สงสัยจะไปขอยายสร้อยกินนมหรือเปล่าไปมุดใต้ท้องยายสร้อยนะครับ เอา ถึงที่กินเขาก็จะมากินนะครับ ก่อนจะเข้าบ้าน เป็นภาพสวยๆนะครับ มันนี่มุดมาแล้วมันนี่ มาถามยายจะไปไหน กินหญ้าก่อน <laughs> แม่บอกว่าอย่ามาเหยียบหญ้าแม่แม่กำลังกินอยู่ <laughs> เอางวงปัดลูกนี้เลยนะครับ นี่ มาถึงที่กินเขาก็จะมากินนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็น นะครับเขาจะกินไปนี้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะก็จะเริ่มอิ่ม นะครับ เป็นเหมือนช้าง <laughs> เหมือนช้างป่าเลยนะครับ มีแต่ฝุ่นนะ ก็คือการที่เขาเล่นฝุ่นนี่คือการเป็นการไล่แมลงด้วยนะพวกตัว อะไรที่มากัด เขานะครับ พวกเหลือบพวกลิ้น นะ ก็จะเป็นการไล่ แมลงด้วยและอีกอย่างก็คือ เป็นการ ลดความร้อนนะครับ อากาศร้อนเขาจะเอาดินเอาโคลนมาโปะตัวเขา นะครับ เพื่อจะให้เขา ตัวเขาเย็น นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับ เอามาให้แม่ๆได้ดู น้องช้างนะฮะ เป็นภาพอบอุ่นนะครับ ยายสร้อยก็คือเป็น อาวุโสที่สุดนะในกลุ่มนี้ นะครับ ก็ แต่ละเชือกก็จะให้ความเคารพนะเหมือนจ่าฝูง นะครับ เด็กๆก็จะพึ่งพาอาศัยเชือกนี้นะครับ การ เลี้ยงช้างนะ ซึ่ง ทุกวันนี้หาดูได้ยากเนาะเพราะว่า ไม่ค่อยมีแบบนี้ เนื่องด้วยสถานที่ด้วยนะครับ ไม่เอื้ออำนวยเนาะแล้วก็ตามยุคตามสมัย ครับ <coughs> ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับไม้เศรษฐกิจเขาก็ปลูกเยอะขึ้นทีนี้ ทำเลที่เราจะมาปล่อยเลี้ยงก็ไม่มีนะครับ ทีนี้แม่ยังแถวนี้ก็มีไม้นะครับต้นไม้เขาปลูก เต็มไปหมดนะ ซึ่งเราจะปล่อยไปก็ไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนต้นไม้เขาพังเสียหายนะเยอะ เราก็ต้องมา นั่งเฝ้าเขาอย่างนี้นะครับ ดูยายสร้อย ดูทับทิมกินอยู่หลังเพื่อนแบบสบายใจเลย ส่วนเด็กน้อยดิ เด็กน้อยอยู่ตรงกลาง สองพี่น้องก็อยู่ด้วยกัน ใกล้ๆกันนะ ไม่ค่อยไปไหน นี่ มันนี่เหมือนจะร้อน ร้อนบลุก ไม่ร้อนนะ เพราะว่า อันนี้อากาศค่อนข้างดีฮะ ตกบ่ายมานี่เริ่ม ไม่ร้อนเท่าไหร่ นะ นี่ ดูยายสร้อย ยายสร้อยท้องตึงเลยยายสร้อย เอ เป็นสมัยก่อนนะชาวบ้านนะหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะก็จะมาเลี้ยง นะแถวนี้แหละนะครับ บ้านตะกลาง ก็จะมาปล่อยเลี้ยงเป็นฝูงนะครับ แต่โคกแถวนี้มันจะเป็นที่เลี้ยงช้างเมื่อก่อนเนาะที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก็จะปล่อยมา แถวทุ่งกำพร้าแถวนี้นะครับ แถววัดป่าแถวนี้ ลงไปถึง บ่อแอกอะไรแถวนั้นเนี่ยจะมีไปต้นไผ่ไผ่ป่าเยอะ นะครับ ทุกวันนี้ก็มีการจับจอง นะครับ มีรถไถนะมีรถไถก็จับจอง เมื่อก่อนเขาจะมีแค่ตะกร้านะไว้ทำตกกล้าไว้เพื่อที่จะไปดำนา นะครับ ตกกล้าไว้เพื่อที่จะไปดำนา ทีนี้ก็ มีรถไถมีอะไรก็ไถปลูก ทำนา บ้างปลูกต้นไม้บ้างนะครับ <laughs> ก็ตามยุคตามสมัย <laughs> อโบไล่ลูกหนีก็จะมาแย่งแม่กินอยู่ที่กินเยอะแยะ ก็เป็นภาพธรรมชาตินะเขาก็จะกินลูกเขา เบาๆนะไม่ใช่ว่าเขาจะทำแบบ รุนแรงนะก็เป็นการสะกิดแบบเบาๆนะครับ ก็ เรียนรู้นะพฤติกรรมช้างนะครับผม นะฮะ อันนี้คือช้างบ้านเนาะที่ต้องใส่โซ่นะครับก็คือช้างบ้าน นะครับเพราะจำกัดความเร็วของเขานะครับเพื่อ กลัวที่เขาจะไปลงไร่ลงนานะครับ เพราะว่าเราควบคุมไม่ทันนะ เราก็จะใส่โซ่นะครับ ถ้าเป็นช้างป่าก็ปล่อยเนาะเขาไม่มีเจ้าของนะครับ ลงพืชผลทางการเกษตรชาวบ้านเขาก็ <laughs> นะครับมีหน่วยงานรัฐ นะครับคอยเยียวยาแต่ตอนนี้ช้างบ้านเรา ไม่มี <laughs> หน่วยงานไหนช่วยเหลือนะครับเราก็ต้องดูแลเองนะครับ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะ ทั้งทรัพย์สินนะ ทั้งตัวช้างแล้วก็ทรัพย์สินนะครับด้วยนะครับ ที่เห็นใส่โซ่นี้นะครับ นะครับ ตอนนี้เขาก็ยืนกินนะครับ อยู่ด้วยกันนะ อย่างเอร็ดอร่อยนะ ก็ช่วงเย็นๆ แล้วนะครับ ก็เป็นภาพสวยๆ นะครับ มาฝาก FC นะครับผม นะ แม่ FC ท่านใดอยากมาเที่ยวมาชมนะครับ บรรยากาศบ้านมากมีก็เรียนเชิญได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ